Two, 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 one, two, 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 你好。 Check check โลเช็คเช็ค two two โลเช็ค โลสวัสดีครับโล เช็คเช็คทดสอบครับผมในช่วงนี้ก็เดี๋ยวให้แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับได้นั่งดื่มนั่งรับประทานอาหารนะครับในช่วงบรรยากาศช่วงตอนกลางวันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้น้องๆวงน้ำพุขออนุญาตเตรียมความพร้อมสักแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตใช้เวลาด้านบนเวทีสักครู่หนึ่งนะครับก่อนที่จะได้สานต่อความบันเทิงความสนุกสนานกันต่อนะครับฝากเป็นความสุขให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมเป็นเกียรติในวันนี้นะครับ บรรยากาศในช่วงตอนกลางวันครับกับการนั่งดื่มนั่งทานอาหารหลากหลายเมนูเครื่องดื่มที่สุดแสนจะอร่อยครับขอให้มีความสุขมากมายทุกท่านในช่วงนี้ขออนุญาตทดสอบระบบเสียงหนึ่งผลงานเพลงครับก่อนที่จะสนุกสนานกันยาวๆ
แม่เวยหรือใดมาเรียมนับ โกนซ้ำเคารพอปุกเนอว่ายายตา แม่เวยหรือใด มาเรียมนับ โกนซ้ำเคารพ กุนครู อุปชา โกนซ้ำจำลี เวยจริงทา กดซ้ำกระโกร
เห็นใจแฟนไม่อยู่บ่ หูสึกบ่มีคนน้อยใจ ใส่ว่าสั่งแต่เลิกจากเขา แล้วพัดกลับไปเว้ากันตอนใด หูจักแบบใด ฐานะใดบอกอายได้ บ่ ป่านนั้นว่าบอกขอพบขอพอ ป่านนั้นพอบอกไปวุ่นวาย แล้วพันเห็นไปแม่นรู้เขา แล้วคือแชทไปเว้ากันอยู่หลาย ว่าเว้ากันกับอายคิดอยู่บ่ใจแฟน ใหม่ก็ห่วงเป็น บอกคือดอกมาบอกว่าอายสถานะใดก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันอายไปเฮ็ดจังสันเจ้ารับได้ บ่ ฮักกันหลายผัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ คบกับอายแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา คือสิบ่มีไผอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขา หักกลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คิดหยังและคือจะกลับไปเว้ากันไหม คันเป็นอายเจ้าสิคิดจังใดหรือว่าเจ้าหับใดคันอายเฮ็ดจังสี ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับกับการนั่งดื่มนั่งทานนะครับถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวนิดนึง อดทนสักหน่อยครับเดี๋ยวฝนก็คงจะตกกันแล้ว บอกคือดอกมาบอกว่าอายสถานะใดก็บ่ต้องไปเว้า กัน แล้วคันอายไปเฮ็ดจังสันเจ้ารับได้ บ่ ฮักกันหลายผัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ คบกับอายแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีไผ อยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขา หากกลับไปเว้ากับเขาตอนใด ฉันบ่ได้คิดหยัง และคือจะกลับไปเว้ากันไหม คันเป็นอายเจ้าสิคิดจังใดหรือว่าเจ้าหับใดคันอายเฮ็ดจังสี คันเป็นอายเจ้าสิคิดจังใดหรือว่าเจ้าหับได้ คันอายเฮ็ดจังสี ขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ร้องตามนะครับหนึ่งเพลงนี้ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่สาวนะครับขออนุญาตเรียกพี่สาวนะครับยังสาวอยู่เลยนะครับเนาะไม่มีเราวันนี้เราจะ